น้องครับ ผู้ใดได้ฟังนะครับ ทีเซอร์ครับฮักคนเจ้าชู้ ต้องอยู่ให้เป็นครับพี่น้องของน้องก้อยชาลินี สาวน้อยรับเพื่อนโชว์นะครับคอมเมนต์มาครับพี่น้องครับ ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นครับ ปล่อยทั้งช่องสาวน้อยรับเพื่อนอีดีเรคคอร์ดนะครับทีเซอร์ครับ เมื่อตอนหกโมงนี่ครับ พ่อแม่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความรู้สึกจังไดคอมเมนต์มาแน่ คอมเมนต์มาแน่ครับไอดอลของอีหลาของอิงนะครับเนี่ยครับน้องก้อยชาลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ไอดอลของอีหลาอิงคนแรกก็ว่าได้ครับ พี่ก้อยนะครับพี่ก้อยชาลินีครับ ฝากเพลงพี่ก้อยชาลินีนะครับฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น ครับปล่อยทั้งช่องสาวน้อยลำเพลินอีดีเรคคอร์ดครับ วันที่ยี่สิบพี่น้องยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเก้าโมงเช้าครับทางช่อง สาวน้อยลำเพลินอีดีเรคคอร์ดเด้อช่อง YouTube นะครับผม เตรียมแชร์เตรียมถล่มเมนเตรียมถล่มไร่กันได้หลายครับสำหรับพลังรักพลังเงียบพลังบวกทุกๆพลังครับ ดันให้ติดมาแรงครับดันให้ติดมาแรงครับ ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น นะครับ ได้ฟังทีเซอร์แล้วผมรู้สึกว่าม่วนนะครับเนาะ เข้ากับเสียงพี่ก้อยเป็นอย่างมากครับ นะครับ ม่วนครับสำหรับฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนะครับม่วนครับม่วน นะครับ น้องก้อยก็ร้องออกมาได้ดีที่ดีมากเลยครับผมเนาะ นำเสียงกับโอ้ยทำนองเพลงนะครับ เป็น อาจารย์ยุ้ยนะครับอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์นะครับนักแต่งคิวทองนักแต่งพันล้านวิวของพี่มนต์แคนนี่แหละครับเป็นผู้แต่งเพลงนี้เนาะผู้พันเพลงนี้นะครับเนาะ หากคนจะชูต้องอยู่ให้เป็นนะครับ อ่านะครับเตรียมหน้าจอได้ครับวันที่ยี่สิบเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับ นะครับ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้น้ำก็แล้วกันนะครับ เออนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจนะครับเนาะครบหนึ่งล้านผู้ติดตามสำหรับเพจหนุ่มโจซานอเฮห้าพาเสด็จเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไม้ติดถุงไหนเก็บถุงไว้เดิมนะ
นะครับ ปังๆครับผม
ไรบ้าไรบอเลยไม่รู้
ไรบอไรบ้าไรบ้าไร ไรบอไรบ้าไรบอ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสองแสบวาไรตี้ไปน้ำครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสองแสบวาไรตี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ
ไม่ต้องตาม
เจอไหมไรหนาครับ
ไม่ต้องไปตามมันค่ะ
โอ้โหพูดสักขนาดนั้น
เอาปลั๊กเอาปลั๊กเอาง่ายกูจะเก็บปลั๊ก